เทศกาลตากข้าวของชาวนาก็คือการทำนาแล้วได้ผลผลิตได้กำไรของชีวิตนั่นเองก็คือข้าวนั่นเองนะคุณโยม เราทำนาแล้วเราก็หวังผลผลิตแค่นั้น ไม่มีใครไม่หวังผลผลิตอะไรหรอก นะคุณโยม เราทำอะไรก็ต้องได้ผลผลิต แม้แต่เราจะทำอะไรก็ตาม เราก็ต้องมีผลผลิตใช่ไหมคุณโยม ผลผลิตของชาวนานั้นดีที่สุดคือการทำนา เราทำนาแล้วได้ ผลกำไร ถึงจะไม่ได้เยอะก็ตาม แต่ เราหวังผลกำไรของชีวิต ไม่ใช่ว่าทำนาแล้วไม่หวังผลกำไรอะไรเลย มันอยู่ที่การทำนาของเรา หวังผลผลิตได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น อย่าไปหวังอะไรมากจนเกินไป การทำนาแต่ละครั้งมันก็ยากลำบากพอสมควร เพราะทำนาในแต่ละครั้ง มันยากอะไรขนาดนะยากมากเลยนะคุณโยม เราทำนาแล้วก็ต้องได้ผลผลิต เพราะ ทำนาแล้วได้ ทั้งหมดทั้งค่ายาค่าปุ๋ยค่าไถนา ค่าเมล็ดข้าวเปลือก